สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูพรชัยพิกุลอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของวิชาทัศนศิลป์นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ สืบเนื่องจากคาบที่แล้วนะครับนักเรียนครับวันนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับในส่วนของศิลปะท้องถิ่นนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับเราก็มาดูกันเลยครับนักเรียนครับ ในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับนักเรียนจะได้มีความเข้าใจนะครับในส่วนของบทบาทนะครับ ของงานทัศนศิลป์นะครับที่สะท้อนชีวิตและสังคมนะครับเราก็มาดูนะครับในส่วนของเรื่องแรกนะครับ ในหนังสือของนักเรียนนะครับจะตรงกับ ในหน้าที่ 81 นะครับในส่วนของรูปนี้นะครับเราก็มา ดูในส่วนของรูปนี้ก่อนเลยนะครับในรูปนี้จะเป็นในส่วนของ นะครับวัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับเป็นขบวนแห่รถแห่เทียนพรรษานั่นเองนะครับนักเรียนครับซึ่งจะอยู่ นะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็จะเป็นแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนักเรียนครับ สำหรับวัฒนธรรมกับผลงานศิลปะท้องถิ่นนะครับ งานเฉลิมฉลองทางวัฒนธรรมนะครับของท้องถิ่นเนี่ยหรือเหตุการณ์ในท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะครับมักมีผลงานศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับจะใช้ลวดลายทางด้านลวดลายไทยนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนำมาประยุกต์นะครับนำมาประยุกต์ใช้ เป็นในส่วนของผลงานทัศนศิลป์ได้นะครับ นักเรียนดูภาพประกอบตามไปเลยนะครับ ศิลปะการทำหน้ากากผีตาโขนนะครับภาพนี้นะครับเป็นศิลปะที่โดดเด่นมากนะครับและมีชื่อเสียงในงานบุญประเพณีบุญหลวงของทางจังหวัดเลย นะครับ ผลงานศิลปะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะครับส่วนมากเนี่ยนะครับจะมีความงามความโดดเด่นนะครับจนเป็นเอกลักษณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนั้นๆซึ่งจะสร้างความภาคภูมิใจในแต่ละท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชม ของคนที่มาพบเห็นด้วยนะครับนักเรียนครับในหน้าต่อมาครับจะพูดถึงการเลือกใช้ผลงานศิลปะนะครับในงานทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งผลงานต่างๆเนี่ย นะครับ เขาก็ได้คัดสรรนะครับแล้วว่าเหมาะสมกับการใช้งาน แล้วก็เพื่อนำเสนอให้เป็นส่วนหนึ่งของในงานนั้น นะครับอย่างเช่นงานแกะสลักเทียนพรรษางานฉลุตุงคำว่าฉลุตุงแปลว่าอะไรนะครับนักเรียนอาจจะจดไว้ในหนังสือก็ได้นะครับตรงนี้จดกับดินสอนะครับบันทึกไว้กับดินสอนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับเพื่อที่จะนำไปอ่านแล้วก็สามารถที่จะนำไปสอบกลางภาคหรือว่าเวลาเราไปสอบประเมินกลางภาคได้ ตุงเป็นธงแขวนแบบหนึ่ง ในศิลปะล้านนาครับใช้ประดับและประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อนะครับทางศาสนานั่นเองนะครับของทางภาคอีสานนะครับ การทำหน้ากากผีตาโขนเนี่ย นะครับมาดูในส่วนของจังหวัดภาคอีสานนะครับการทำหน้ากากผีตาโขนในงานประเพณีบุญหลวงของจังหวัดเลยนะครับต่อไปก็เป็นงานตกแต่งเรือไฟในงานประเพณีวันลอย โทษครับวันออกพรรษานะครับของจังหวัดนครพนม นะครับตรงนี้ ก็เป็นในส่วนของ การเฉลิมฉลองทางวัฒนธรรมนะครับในถิ่นภาคนั้นๆนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับฉลุตุงนะครับภาพนี้นะครับในหนังสือนักเรียนนะครับก็จะอยู่ในหน้าที่ 83 นะครับนักเรียนครับเป็นงานฉลุตุงนะครับ ศิลปะการฉลุตุงของคนท้องถิ่นภาคเหนือเนี่ยมีสีสันสวยงามเป็นที่ประทับใจนะครับเป็นที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็น นะครับ ต่อไป ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมาก็เป็นในส่วนของ นะครับ งานวันลอยกระทงนะครับวันลอยกระทงเนี่ยในการนำผลงานศิลปะนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในงานเฉลิมฉลองในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับเราจะต้องรู้จักนะครับเลือกใช้ นะครับ เลือกใช้เหมาะสมกับลักษณะงานเช่น นะครับมาดูผลงานที่เขานำมาใช้นะครับ งานประเพณีลอยกระทงผลงานศิลปะที่นำมาใช้ก็คือกระทงนะครับซึ่งนักเรียนสามารถหาซื้อได้หรือประดิษฐ์เองได้นะครับจากวัสดุธรรมชาติเช่นต้นกล้วยใบตองดอกไม้ต่างๆซึ่งก็ของเราเนี่ยก็พ้นนะครับในส่วนของเทศกาลวันลอยกระทงมาแล้วเพิ่งพ้นมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นในส่วนของลักษณะความงาม นะครับของกระทงต่างๆที่เขาได้ใช้หลักทางทัศนศิลป์หรือศิลปะเข้ามาประกอบนะครับเข้ามาจัดสรรสร้างผลงานให้ดูสวยงามนั่นเอง นะครับกระทงเนี่ยที่นำมาลอยเนี่ยนะครับจะต้องถูกตกแต่งให้สวยงามเพื่ออะไรครับเพื่อความเป็น สิริมงคลนะครับของคนที่นำมาลอยและการเป็นการขอขมาของพระแม่น้ำพระแม่คงคานั่นเองนะครับ นั่นคือความภาคภูมิใจนะครับอีกทั้งยังเป็น ส่วนที่ช่วยอนุรักษ์นะครับศิลปะท้องถิ่นให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปอีกนานนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ครูได้ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับตรงนี้นะ ครูก็มาสรุปนะครับให้นักเรียนได้ รับรู้นะครับและก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับนักเรียนครับ ตรงนี้ก็ครู ก็ให้นักเรียนได้ทำไปแล้วด้วยนะครับดูคำตอบได้เลยครับข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับดูตามลำดับไปเลยนะครับนักเรียนครับข้อที่3ตรงนี้เดี๋ยวครูก็ตรวจให้นักเรียนอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของเฉลยนะครับครูก็จะใส่คะแนนให้นักเรียนนะครับ ต่อมาครับเราจะพูดกันในส่วนของ ในแผนการเรียนรู้ที่2ในหน่วยที่3นะครับก็คือท้องถิ่นไทยศิลปะไทยคืออะไรครับ ก็ท้องถิ่นไทยศิลปะไทยเนี่ยชื่อบอกอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยก็เป็นรูปนะครับในส่วนของหนังตะลุงขึ้นมานะครับในหน้าที่88ครับให้นักเรียนเปิดหนังสือควบคู่ดูตามคุณครูไปครับ ในสาระนี้เขาจะพูดเกี่ยวกับการบรรยายเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์นะครับที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆนะครับสืบเนื่องจากแผนการเรียนรู้ที่1ที่ผ่านมานะครับนักเรียนครับ เราก็มาดูนะครับในส่วนของ บทที่2กันเลยครับ ก่อนจะนำเข้าสู่บทเรียนนะครับเป็นของภาคไหนครับเดี๋ยวครูขอปิดคำตอบก่อนเป็นของภาคไหนครับหนังตะลุงเรารู้อยู่แล้ว ของภาคใต้นะครับต่อไปครับ ให้นักเรียนเติมคำด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เราเรียนรู้กันไปแล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูไปด้วยนะครับ ทำลงในหนังสือเลยหน้า88นะครับต่อมาครับให้ดูภาพนี้ครับ นักเรียนคิดว่าเป็นศิลปะทางของทางภาคใดครับศิลปะชิ้นนี้นะครับเป็นของทางภาคใดครับเดี๋ยวผมเฉลยให้นะครับ ของทางภาคอะไรครับ ภาคอีสานนะครับตอบลงไปด้วยนะครับตอบกับดินสอนะครับนักเรียนครับ นะครับครูก็จะมาอธิบายนะครับในส่วนของงานทัศนศิลป์ในวัฒนธรรม ต่างๆนะครับศิลปะท้องถิ่นเป็นผลงานศิลปะ ที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของคนในท้องถิ่น นะครับโดยสามารถนำความรู้นะครับความสามารถที่ได้รับถ่ายทอดมาจากปู่ย่าตาทวดสมัยบรรพกาลหรือบรรพบุรุษที่นำมาสืบทอดให้นะครับเกิดจากความรู้เกิดจากประเพณีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตนะครับแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันไปครับนักเรียนครับ เราก็มาดูนะครับในส่วนของศิลปะท้องถิ่นมันจะมีหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานเครื่องเขียน เครื่องประดับนะครับงานประติมากรรมจิตรกรรมต่างๆนะครับของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับงานจิตรกรรมคืออะไรจิตรกรรมก็คือเป็นศิลปะที่แสดงออกด้วยการวาดภาพระบายสีนะครับนี่คือหลักพื้นฐานของวิชาศิลปะนักเรียนจะจดไว้ก็ได้นะครับตรงส่วนนี้นะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ ในส่วนของ มาดูภาคแรกกันเลยครับภาคเหนือครับภาคเหนือก็จะเป็นท้องถิ่นที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับและมีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ ซึ่ง ก็จะมีแหล่งกำเนิดศิลปะอยู่มากมายเช่น แหล่งทำร่มบ่อสร้างและแหล่งทำผลิตภัณฑ์จากกระดาษสา นะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ แหล่งทำชามตราไก่นะครับอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเป็นต้นนักเรียนจะมองเห็นนะครับในส่วนของชามตราไก่นะครับซึ่งจะมีชื่อเสียงมากทาง ภาคเหนือนะครับดูในหนังสือหน้าที่ 89 นะครับนักเรียนครับ นี่ก็คือเป็นภาพร่มบ่อสร้างนะครับที่ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มีความสวยงามนะครับ นะวันนี้ครูก็แต่งกายนะครับให้เข้ากับบรรยากาศหน่วยการเรียนรู้สักนิดหนึ่งนะครับก็ใส่เป็นชุดท้องถิ่นทางภาคเหนือนะครับ นะถือว่าจะเป็น นะครับเรา ใส่ให้ตรงกับบรรยากาศการเรียนการสอนก็ว่าได้นะครับ นะก็มาดูหน้าต่อไปครับหน้าที่ 90 ต่อมาครับ ภาคอีสานครับนักเรียน ครับสำหรับภาคอีสานนะครับในท้องถิ่นนี้นะครับมีผลงานศิลปะอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับนักเรียนครับ บางแห่งเนี่ยก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะครับเช่นแหล่งทำเครื่องปั้นดินเผาครับนักเรียนครับลายบ้านเชียงจังหวัดหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นต้นนะครับนักเรียนก็ จะดูในส่วนของนะครับเครื่องปั้นดินเผาต่างๆไม่ว่าจะเป็นแจกันนะครับภาชนะนะครับซึ่งสืบเนื่องมาจากสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้งานฝีมือหรืองานแฮนด์เมดในการสร้างลวดลายขึ้นมาซึ่งทำให้เกิดความสวยงามนั่นเองนะครับเครื่องปั้นดินเผาลายบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานี นะครับต่อมาครับก็ถึง ในส่วนของศิลปะที่มีความงามเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด นะครับหรือของภาคใต้นะครับ มาดูในส่วนของศิลปะภาคใต้ที่เราควรภาคภูมิใจนะครับนักเรียนครับซึ่งก็ตรงกับภาคของนักเรียนนะครับภาคใต้นั่นเองนะครับที่เราอาศัยอยู่นะครับเราต้องไม่ลืมกำพืชเราต้องไม่ลืมรากเหง้าทางวัฒนธรรมของภาคใต้นะครับนักเรียนครับ ครูก็จะซูมให้ดูนะครับในส่วนของ เรือกอและนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของศิลปะนะครับประจำจังหวัดปัตตานีนะครับเรือกอและนะครับ ภาคใต้เนี่ยเป็นผลงานของท้องถิ่นภาคใต้นะครับผลงานศิลปะเนี่ยที่มีชื่อเสียงที่ รู้จักกัน อยู่หลายอย่างเช่น นะครับการทำเรือกอและในบางอำเภอของจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสนะครับเรือกอและคืออะไรนะครับเราไปดูความหมายก่อนนะครับตรงนี้นักเรียนจดไว้ได้นะครับจดเป็นความรู้ได้เรือกอและเป็นเรือประมงที่ใช้กันในภาคใต้ครับมีหัวแหลมท้ายแหลมนะครับหัวแหลมนะครับอันนี้ส่วนหัวนะครับนี่ครับ ท้ายแหลมนะครับ ซึ่ง นะครับ มีลวดลายและมีสีสันที่สวยงามนะครับนักเรียนครับนอกจากจะมี เรือกอและแล้วเนี่ยภาคใต้ยังมีหลายอย่างนะครับนักเรียนครับครูยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ท้องถิ่นที่จังหวัดบ้านครูเองนะครับเป็นบ้านของคุณพ่อครูนะครับจังหวัดสตูลก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับว่าวนะครับการแข่งประเพณีการแข่งว่าวกันทุกปีในเดือนของ เดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งคุณครู ก็ได้รับความรู้นะครับมาบ้างนะครับก็ไม่ถือว่ามากจากคุณปู่เลยนะครับ ซึ่งคุณปู่ครูตอนนี้ก็ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าถึงแก่กรรมแล้วนะครับท่านก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักปราชญ์ชาวบ้านในส่วนของการ ประดิษฐ์ว่าวประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นว่าวควายว่าวนกว่าวขึ้นสูงว่าวจุฬาว่าวนกว่าวเป้า ว่าวปากกระเป้านะครับถ้าทางภาษากลางนะซึ่งคุณปู่ครูเนี่ยมีความชำนาญนะครับในการประดิษฐ์ว่าวนะครับว่าวควายว่าวเสียงดังต่างๆเนี่ย ก็ทุกปีจะมีการแข่งขันครับที่จังหวัดสตูล ก็จะแข่งกันที่สนามบินจังหวัดสตูล นะครับซึ่งหลังจากนี้ก็จะมี รุ่นลูกๆหลานๆนะครับสืบทอดจากคุณปู่เป็นต้นไปนะครับนั่นเป็นประเพณีของจังหวัดสตูลนะครับที่ครูนำมาหยิบยกให้นักเรียนได้รับรู้กันนะครับส่วนของจังหวัดสงขลาครับก็จะมีทุกปีครับหลังจากออกพรรษานั่นคือประเพณีอะไรครับนักเรียนครับ ประเพณี ชักพระหรือว่าประเพณีลากพระนะครับของจังหวัดสงขลาที่เราเห็นเด่นชัดกันอยู่ นะครับซึ่งก็เป็นประเพณีที่เหมือนกันทุกๆจังหวัดในภาคใต้นะครับแต่ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะเป็นประเพณีที่เด่นชัดนะครับก็จะมีการประกวดแห่เรือพระกันทุกๆปีนะครับซึ่งถ้านักเรียนได้มีโอกาสได้ไปที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะนะครับเชิญชวนผู้ปกครองเนี่ย ไปรับชมหรือไปดูได้นะครับในส่วนของงานศิลปะท้องถิ่นของจังหวัดสงขลา นะครับก็จะตรงกับช่วงออกพรรษาหรือว่าหลังจาก ตักบาตรเทโวนะครับนักเรียนก็สามารถไปดูได้ทุกๆปีนะครับ นั่นเป็นในส่วนของศิลปะทางภาคใต้ต่อมาครับ ทางภาคกลางครับนักเรียนครับ ตอนนี้ยังอยู่ในหน้าที่ 90 นะครับทางภาคกลางก็จะเป็นในส่วนของแหล่งผลิตงานศิลปะนะครับทางภาคกลางเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในนะครับจังหวัดรอบๆกรุงเทพมหานครนะครับแหล่งผลิตงานศิลปะที่มีชื่อเสียงนะครับและเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเช่นตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จอำเภอป่าโมกนะครับจังหวัดอ่างทองเป็นต้นก็จะมีในส่วนของการปั้นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะครับเป็นตุ๊กตาชาววังนะครับตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็น ของที่ระลึกของฝากนะครับก็เป็นศิลปะประจำท้องถิ่นนั้นๆนั่นเอง นะครับก็สำหรับเนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแบบฝึกหัดครับนักเรียนฟังให้ดีนะครับแบบฝึกหัดที่ครูจะฝากให้นักเรียนทำสัปดาห์นี้ก็คือในหน้าที่ 91 นะครับในหน้า 91 แล้วก็ในหน้าที่ 92 นะครับ2หน้านะครับแล้วก็ ครูฝากให้นักเรียนนะครับสร้างผลงานนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับวาดลงในสมุดวาดเขียนก็ได้หรือวาดลงในกระดาษ100 ปอนด์ก็ได้นะครับ ขนาด A4 ก็ได้หรือขนาด A3 ก็ได้ครับ ให้นักเรียนวาดภาพท้องถิ่นภาคใต้นะครับวาดภาพท้องถิ่นภาคใต้ฟังให้ดีนะครับเฉพาะภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงนะครับประเพณี เรือชักพระประเพณีแข่งพระนะครับ ประเพณีแห่พระหรือว่าประเพณีนะครับแข่งขันทำว่าวนะครับอาจจะวาดเป็นว่าวควายว่าวนกว่าวขึ้นสูงได้หมดเลยครับ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับนี่ครับนอกเหนือจากที่ครูต้อมยกตัวอย่างไป นะครับสำหรับเนื้อหาของครูต้อมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับ นักเรียนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะครับนักเรียนครับ